สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมเพรส PLAY PLAY ครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกมเวอร์ชัน demo ที่มีชื่อว่า Rootman มนุษย์รากไม้ ตอนนี้ก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นเวอร์ชัน demo หรืออะไรยังไง ที่เขียนไว้ตรงนี้เนี่ยก็บอกว่าเป็นเวอร์ชันต้นแบบ ซึ่งผู้พัฒนาเนี่ยได้ร่วมกับภรรยาของเขาได้ทำเกมนี้ออกมานะครับ โดยใช้เวลาประมาณ สี่สิบแปด ชั่วโมง ซึ่งถ้าเกิดว่าได้รับความสนใจแล้วก็มี list นะครับในสิ่งที่คนเขาอยากซื้อเนี่ยเขาก็จะทำเวอร์ชันเต็มออกมาให้เราได้เล่นกัน ถ้าหากว่ามีไอเดียอะไรก็สามารถส่งไปได้นะครับเชิญเลยนะฮะทิ้งอีเมลไว้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นเรื่องราวของเกมนี้จะเกี่ยวข้องกับอะไร มีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดไปรับชมพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ เอาแหละครับ เราเข้ามาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาโผล่อยู่ที่
Roger on Union one two one.
รถตำรวจนะครับ ซึ่งเหมือนมีตัวอักษรด้านล่างขวานะครับ เขียนไว้ว่าเดือนตุลานะครับ วันที่ ยี่สิบหก ปี สองพันห้า เลยเหรอ น่าจะเป็นแผนก
Roger.
ตำรวจนะฮะที่
thirty-four one fifty thirty-four, come in.
สี่สิบหก เราเรียกยังไงดี เป็นสน.
Four, you're en route to the battery suspect three one eight East third Street.
สี่สิบหกเหรอหรือ อะไร หน่วยที่ สี่สิบหก ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมค่อนข้างเมื่อยนะฮะวันนี้
For repeat.
<laughs> ถ้าเสียงดูเอื่อยๆช้าๆเหนื่อยๆนะฮะ
Roger, it's on your screen, three one eight East third Street X.
ลากๆ ยืดๆก็ ขออภัยด้วย แต่ว่าตอนนี้ เรามาโผล่อยู่ที่รถ
In the parking lot, see the parking attendant,
ซึ่งเราน่าจะเป็นตำรวจนะ ตรงนี้มีรถ ตำรวจมีเสียงวิทยุซึ่ง
vehicle is a white van, unknown license. Subject are two male Hispanic.
ไม่มีซับนะครับ แล้วผมก็เดี๋ยวขออนุญาตฟังแป๊บหนึ่งนะครับว่าเขาพูดอะไร
Mary Queen, twenty-seven eleven Mary Queen, twenty-seven, come in.
เป็น เสียงตำรวจหญิงนะครับ เหมือน เขาคุยกัน
twenty-seven, our battery suspect is at three one eight.
แต่ไม่ได้คุยกับเรานะ เหมือนเขาคุยของเขาอะ น่าจะไม่ได้มีนัยยะสำคัญอะไรนะครับ เรามาจอดรถอยู่ที่
Mary three twenty-seven, verify your code six with the suspect or with the victim.
ถนน เส้นหนึ่งนะครับซึ่ง ด้านหน้าเนี่ยมีบ้านหลังหนึ่งนะครับ เปิดไฟอยู่ แล้วโอ้โห กล้องมันมาเป็นเขาเรียกว่ากล้อง Bodycam
twenty-seven, you're not
นะครับ แนวเกมแนวเขาเรียกว่ากราฟิก เอาวะ มี Bodycam คือเกม Bodycam นี่ผมอยากเล่นหลายเกมเลยนะ แต่มันมันผิดตรงที่ว่า <laughs> คอมผมมันเล่นไม่ได้นะครับ มืดมาก เรามีไฟฉายไหม ดูสิ โอ้โห เรามีไฟฉายนะครับตอนนี้ ซึ่งสว่างจ้านะครับ สว่างโล่มาเลย โอ้โห ข้างทางนี่คือ อุ้ยหลอนมากว่ะ เดี๋ยวนะ โอ้โห Rootman กูโดนแน่เลย <laughs> สวยแล้ว เดี๋ยว แล้วผม มึงไม่มี context หน่อยเหรอเพื่อนว่ามาทำอะไรยังไง เฮ้ย เสียงอะไรวะ เสียงรถก็ดังๆนะคุณผู้ชม เสียงเกมเนี่ย เสียงเกมไม่เท่าไหร่นะ แต่เสียงรถในเกมนี่คือดังมาก โอ้โห ผมจะโดนหักคอไหมเนี่ย ไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ย เหมือนผมได้ยินเสียงเดินอะ ใช่ไหม มัน เดี๋ยวนะ อุ๊ย กด Q กด E สามารถโยกคอได้นะครับ มีหนึ่งลูกเล่น มันมีอะไรวะเนี่ย แป๊บหนึ่งนะ ผมเหมือนได้ยินเสียงอะ หรือผมคิดไปเองวะ เสียงซ่าๆ ไม่ใช่โซดานะ <laughs> เอาเข้าไป นี่เมื่อยนะ เมื่อยยังแบบอยากจะมาอัดคลิปนะครับ เผื่อเดี๋ยวมีคุณผู้ชมรอเกอร์นะครับ จะได้มีเพื่อนกินข้าวไปด้วยกันนะครับ เสาร์อาทิตย์เออทำตัวเป็นโมเดิร์นไนน์การ์ตูนไปได้นะฮะ ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวผมดูที่มันกั้นทางกั้นฉากอะไรให้เราปะ เดี๋ยวนะ ไม่กั้นเลยเหรอ ไม่กั้นเราก็เดินเข้ามาอย่างนี้ได้เลยสิ โอ้โห มันรูปร่างมัน figure อะมันเหมือนมันเป็นรูปคนเลยเว้ย มันเป็นป่าอะไรยังไงทำไมมันดูแห้งแล้งนะครับ ขาวขาว ขาวโพลน เออ นี่เป็นเกม น่าจะเป็นเกมที่สอง เฮ้ย เสียงอะไรวะ มันเสียงรถเราเหรอ น่าจะเสียงรถเราไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือ อืม มาตำรวจมาตรวจบ้านเหรอ อะไรยังไง ฮะ ขออนุญาตส่องดูด้านนอกก่อนนะครับ มีคนไหมนะ ผมว่ามันมีเสียงเดินอยู่ตรงนี้ว่ะ ผมไปดื้อหน่อยได้ไหม เฮ้ย นี่มันเสียงฟึบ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 อยู่แถวนี้เนี่ย มันผีโพงเหรอ <laughs> แป๊บนึงนะ มันไม่กั้นเหรอวะ ฉากแถวเนี้ย ผมสามารถเดินดื้อเข้ามาอย่างนี้ได้ไหม ฮัลโหล โอ้โห โคตร โคตรน่าขนลุกเลย นี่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  มันมีเสียงดังมาจากตรงนี้เนี่ย แล้วมันคือเสียงรถวะแป๊บนึงนะ ผมขอดื้อแป๊บนึง เหมือนผมเห็นในในในตัวอย่างเกมนะครับ หรือมัน หรือมันหลอกเรา เฮ้ย อะไรอะเมื่อกี้ ไม่ ไม่มีอะไรหรอกเนาะ ใช่ไหม คือต้นไม้เยอะมากเว้ย เราวิ่งได้ เฮ้ย เราวิ่งได้ว่ะคุณผู้ชม เราจะกลัวอะไรว่าเราวิ่งได้ เราเป็นตำรวจด้วยเนี่ย เนาะ มีปืนใช่ปะฮะ เสียงอะไรอะเมื่อกี้ เอ้ย เหมือนผมเดินติดว่ะ มันกั้น กั้นฉาก เอ้ย ไม่กั้นว่ะ มีไหม ไม่มีการกั้นฉากนะครับแถวนี้ เราเดินดื้อกันได้หมดเลยเว้ย มี ไม่มีนะ เฮ้ย เหมือนจะ เหมือนจะเดินชนต้นไม้นะครับ อ่ะ ผมว่าเรา เราดื้อกันมามากพอแล้ว เอาติดอะไรเนี่ย เราน่าจะถึงเวลาต้อง เอาเดินติด เอาเข้าไป <laughs> สวยแล้ว เอ้า ซวยแล้วออกไม่ได้นะครับช่วงนี้ เอาวนมา เข้า เฮ้ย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 ไม่เอาต้นไม้แค่นี้อย่ามาบังทางเรา <laughs> มา ขอเวลา เตรียมใจนะครับจ้าซะเหลือเกินเราเอาไฟฉายออก มันมีใครอยู่ในบ้านไหมสวัสดีครับ อ่าตำรวจครับผม มัน เอ้ย ตำรวจ เปิดประตู ฮัลโหล ไม่มี ไม่มีคนมาเปิดหน่อยเหรอประตูประตู ตำรวจ police อ้าว เปิดให้เลยเว้ย ฮะ เสียงอะไรอ่ะ อ๋อนาฬิกาเหรอโอ้โห เดี๋ยวก่อนนะ โซฟาพลิกคว่ำ มีรอยเลือดนะครับ เราเอาอาวุธขึ้นมาก่อนเลยเป็นไฟฉายนะครับตำรวจหรือยามเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ มีเหตุอะไรไม่ทราบนะครับทำให้เราต้องมาในบ้านหลังนี้ซึ่ง เข้ามาดอกแรกเจอเลือดเลยเว้ย เจออยู่ตรงโซฟานะครับ ซึ่ง เหมือนจะบังห้องห้องนี้อยู่อ่ะเราดันโซฟาออกได้ไหม ได้ ดัน ดันไม่ได้เว้ย เดี๋ยวนะเฮ้ย เกมนี้กระโดดได้ว่ะ เป็นเกมสยองขวัญนะครับน่าจะเป็นไม่กี่เกมที่กระโดดได้ <laughs> เอาว่ะ เดี๋ยวนะ มัน อันนี้มันมันไม่ได้ติดประตูอ่ะมัน มันล็อกไว้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเช็คห้องขวามา เสียงนาฬิกาตอนนี้เวลาประมาณเที่ยงคืน ตรงเลยนะครับ โทรศัพท์เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันสามสามหนึ่งศูนย์ป่ะเนี่ย <laughs> นี่มันโทรศัพท์เป็นตำนานอุ้ย กระตุกนะครับ เป็นโนเกียรุ่นที่ทนที่สุดในโลกนะฮะเหมือนว่าจะเป็นโทรศัพท์ของเจ้าของบ้านแหละนะ ใช่ไหมมันกดออกยังไงโอเคคลิกขวากดออกไปนะครับ ทางขวามีประตูหนึ่งบาน ที่รูปใครครับเนี่ย เราเอาไฟฉายออกก่อนนะฮะ เอ่อเป็นรูปประดับเฉยๆหรือเปล่าไม่น่าจะมีนัยสำคัญอะไรนะครับ มีหนังสือมีเรานั่งได้ไหมเกมนี้นั่งได้ ตรงนี้มา เอ่อ คลิกดูไม่ได้นะครับแต่เหมือนจะเป็น กล่องอะไรสักอย่างไม่ทราบเว้ยเอานั่งแล้วไม่ไม่ลุกเว้ย <laughs> เปิดมาประตูบานนี้ เดี๋ยวนะ เปิดไม่ได้หรอ ฮัลโหล ยังไงวะเนี่ย มันจะมีประตูบานไหนที่เปิดได้บ้างนะครับสำหรับเกมนี้อุ้ย
Oh, fuck.
เวียนเอ้ย มีห้องครัวนะครับ แล้วตรงนี้เหมือนจะเป็นเลือดซึ่งเรียกว่าไงอะ โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมติดเหลืองก่อนนะครับผมหนีการติดเหลือง <laughs> ผมกลัวการติดเหลืองมาก เอ้ย อันนี้คือ เหมือนจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น cross นะครับ ไม้กางเขน เฮ้ย ทำไม บิด บิดแล้วมัน บิดทำไม บิดแล้วยังไงเปิด เปิดประตูไม่ได้เหมือนเดิมเว้ย คือ ผมบิดทำไมวะ เดี๋ยวนะ เอ่อแป๊บนึง ผมจะทำไงดี ผมกลัวมันติดเหลืองมากเลย ตัวห้องนี้ก็เปิดไม่ได้เว้ย เอาเข้าไป ยังไงบิด อ่ะ บิดแล้วยังไงวะ หรือบิดแล้วจะเปิดประตูไหม ไม่วะ เราก็คิดเยอะเนาะ <laughs> บิด บิดกลับคืนดีกว่านะครับ เดี๋ยวความศักดิ์สิทธิ์จะหายไป เฮลโหล เปิดได้ปะเนี่ย เปิดได้เว้ย วิทยุนะครับ แต่ ไม่มีอะไรเลยเว้ย อืม อันนี้ทีวีเหรอ เปิดได้ปะ ข้างนอกมีมีใครมาแอบส่องกูไหมเนี่ย ไม่มีนะ ตรงนี้มีเสื้อคลุมสีแดงนะครับ ตรงนี้มี อ่า น่าจะเป็นมะเขือเทศดอยคำนะครับ ไม่น่าใช่เลือดอะไรยังไง ซึ่ง เดี๋ยวนะ มัน อะไรเนี่ย กุญแจเหรอ มีกุญแจอยู่ในลิ้นชักนะครับ ซึ่งเปิดค้างอยู่ ผมไม่ได้เปิด หรือว่าจะเป็นกุญแจห้องตรงนี้หรือเปล่าวะ ใช่ไหม อ่า เรา ไขได้ไหม ไขมัน มันอะไรยังไงวะเนี่ย หรือว่าจะเป็นบานนี้ แป๊บหนึ่งนะครับ คือมัน เกม อุ๊ย เปิดได้แล้ว กุญแจนะครับ มี เป็นเหมือนจะเป็นห้องนอนไหม มีเตียงสองหมอนนะครับ มีตู้เปิดได้ประตู ตู้ อืม เปิด เปิดไม่ได้นะครับ ซึ่ง ยังไงเราเข้ามาทำไม ในห้องห้องนี้นะครับ เหมือนจะมีกระดาษเหรอแป๊บนึงนะ มันอ่านได้ไหม ลิ้นชักเปิดไม่ได้นะ แต่เหมือนกระดาษจะอ่านดูได้นะครับ เป็นโน้ตนะครับ เขียนเอาไว้เดี๋ยวนะ เปื้อนเลือดด้วยเหรอ เมื่อวานนี้อยู่ในป่า ฉันเจอเข้ากับ หุ่นรูปร่างแปลกๆที่ทำขึ้นมาจากรากไม้น่ะ แล้วทำไมฉันถึงหยิบติดมือกลับมาบ้านด้วยนะ แล้วก็ตอนนี้เขาน่ะต้องการจะเอามันกลับคืน ถ้าเกิดพวกคุณอ่านสิ่งนี้อยู่ อย่าไปหยิบมันเชียวนะ เขาเป็นเขาผู้ชายนะครับ ต้องการที่จะเอาหุ่นเป็นรูปร่างที่น่าจะเป็นเขาเรียกว่าไงอะไอดอลนะฮะ <laughs> คือเหมือนเป็นรูปที่ทำขึ้นมาคล้ายๆคนนะครับ แต่ว่าทำมาจากรากไม้ มัน มันยังไงวะเนี่ย แสดงว่ามันอยู่ในบ้านหลังนี้ใช่ไหม ไอหุ่นนั่นน่ะ หุ่นที่เป็น รากไม้เหรอ หรือว่าเราต้องหาหุ่นวะ มันเปิดได้ไหมเนี่ย มีไหมมีหุ่นไหม มันเปิดไม่ได้นะครับ ในตัวอย่างนี่ผมดูไป gameplay เหมือนจะมีการซูม เฮ้ย ซูมได้ว่ะ นี่ไง แล้วในตัวอย่างนะครับ เหมือนว่าเขาจะไปซูม ประตูมึงหยอดน้ำมันหน่อยนะ เหมือนจะซูมอยู่แถวๆนี้นะครับ แล้วก็เหมือนจะเจอ เฮ้ย เหมือนจะเจออะไรสักอย่างนะครับ น่าจะเป็น <laughs> น่าจะเป็น I am Groot เอาแล้วไง พอพูดว่ามันจะเป็น I am Groot นี่คือเริ่มไม่น่ากลัวแล้วนะครับ หลังบ้านมีอะไรปะเนี่ย หลังบ้าน แล้วซูม มันมัวเว้ย ตรงนี้มาเป็น โอ๊ย เราหลบ หลบติดเหลืองมาก่อน เฮ้ย นี่หรือเปล่าวะ ใช่ไหม นี่ไง เป็นรูปร่างคล้ายๆกับคนนะครับ แต่ทำมาจากรากไม้ เฮ้ย เดี๋ยว ดูน่ากลัว น่าขนลุก นี่มัน มันมาอยู่นี่ได้ยังไงกันนะ ก็มีคนหยิบมาไงเพื่อน แล้วเรา เราหยิบขึ้นมาดูนะครับ ไม่แน่ใจว่าเราโดน จะโดนอะไรหรือเปล่า แต่ว่า ตรงนี้มามัน มันมีอะไรเขียนไว้ไหม ไม่มีใช่ปะ กำลัง เหมือนจะกำลังประกอบอาหารอยู่เว้ย แล้วไม่แน่ใจว่าร่างของผู้เคราะห์ร้ายไปอยู่ไหนนะครับ ไม่แน่ใจว่ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เสียงอะไรเมื่อกี้ เสียงวิทยุหรือเปล่าวะ แล้วเรากด กดรับวิทยุไม่ได้เว้ย ไอ้นี่หมุนทำไมก็ไม่ทราบนะครับ คืองงมาก <laughs> อันนี้ก็ยังเปิดไม่ได้ หรือมันมีกุญแจอีกดวง อีกดอก เออ กุญแจเป็นดวงเฉย มีวิทยุเข้ามาหรือเปล่าเมื่อกี้ ประตู เหมือนเสียงประตูจะไม่เหมือนกันเว้ย แต่ละรอบ เอาว่ะ รายละเอียด เสียงวิทยุ แล้วเราทำยังไงได้บ้าง เราไปรับ เฮ้ย เสียงอะไรวะ ผมซูมดูดิ มันเหมือนมันมีเสียงคนแบบหอบๆวิ่งไปวิ่งมาแถวเนี้ยคุณผู้ชม หรือผมคิดไปเองวะ มีไหม คุณผู้ชมเงียบหูฟังนะ ผมยังเงียบๆฮะ เดี๋ยวนะ อันนี้เสียงรถละ เสียงรถคล้ายๆรถไถนะฮะ <laughs> รถไถก็มาวะ มีไหม ไม่มีใช่ปะ มีหรือเปล่า ไหนดูซิ วิทยุอะไร ยังไง เหมือนวิทยุเราจะเงียบไปแล้วเว้ย คุณผู้ชม เอา ผมเดินกลับบ้านได้ปะเนี่ย โอ้โห ข้างหลังคือมันสุดลูกหูลูกตาจริงๆเว้ย แล้ว แล้วผมทำอะไรต่อเนี่ย เอา เดี๋ยวนะ มันกด โทษทีนะมัน <laughs> มันกดใช้วิทยุยังไงวะ มัน แล้วมันไม่ใช่เสียงวิทยุ แล้วมันเป็นเสียงอะไร ผมงงนะครับตอนนี้คือ <laughs> อะไรยังไงวะเนี่ยงง เนี่ยเนี่ยแต่เหมือนผมได้ยินเสียงคนอยู่แถวๆนี้เว้ย ไม่มีหรือเปล่าวะ อ่ะไม่มีก็ไม่มี อ๋อเดี๋ยวเรื่องมันเป็นเสียงโทรศัพท์วะไอเดียหรือเปล่าวะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ใช่ไหม Hello นี่ไง คือ ยังไงมีคนโทรมาเหรอ อ่าสวัสดีครับ ไม่ทราบว่ามีอ่าอะไรยังไง เดี๋ยวนะ ไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันเล่นโอ้ยเดี๋ยว What the heck is going on? เกิดมาอะไรขึ้นวะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ประตูปิด อย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่ามัน โอ้โหแล้วลากไม้คุณผู้ชม I am Groot ของจริงชิบหายแล้ว เดี๋ยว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  มันมีอะไรมาเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเพื่อนใจเย็นโอ้ยกูกูชะโงกทำไมเนี่ยกูจะชะโงกในนอกเกมทำไมเพื่อน ข้างนอกมีอะไรวะ ไม่มีเหรอ เดี๋ยว โอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องอันนี้อันนี้น่ากลัวมาก เดี๋ยวแล้วผมทำไงอะ เฮ้ย ยังไงลากมันยังอยู่ว่าลากไม้น่ะ ยังอยู่นะ ลากไม้น่ากลัวน่าขนลุกทำไมมาอยู่นี่นะเออจริง เดี๋ยวนะ เอาเดี๋ยวแล้วผมทำไงอะ อืม เช็คประตูอ่ะ กูหมุนหมุนกางเขนนะหมุนกางเขน ฮะ หมุนกางเขนแล้วเงียบเอ้ยไม่ใช่มันเงียบเอง <laughs> เดี๋ยวนะ เออเดี๋ยวแล้วผมทำไงอะมึงเอาปืนออกมาดิเพื่อนปืนนะมึงมึงเป็นตำรวจไม่ใช่เหรอมึงมีปืนไหม หรือว่า หรือว่าในห้องนี้วะแป๊บหนึ่งผมเช็คเช็คประตูแป๊บหนึ่ง ออกได้ปะ ออกไม่ได้อยู่แล้วถูกไหม ถ้าห้องครัวไม่มีนะประตูนี้ เปิดไม่ได้ประตูนี้แน่ๆผมบอกเลย เดี๋ยวนะ กูไม่ได้กลับออกไปดีๆหรอกนะถูกไหม เออเว้นแต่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 เราจะเจออะไรอะดิ นะ ฮัลโหล police open up hello เฮ้ย อะไรอะ I'm Groot ชักกระตุก เดี๋ยวนะ ขอชัดๆขอยัดซูม เหมือนกล้องจะถ่ายไม่ติดนะครับแต่ดูจากรูปร่างแล้วน่าจะเป็น เออ เหมือนรูปร่างเป็นคนนะครับแต่เหมือนจะเต็มไปด้วยกิ่งไม้ คืออะไรคือเราต้องมอบเหรอ กูเป็นตำรวจกูจะมอบตัวได้ยังไงเดี๋ยวนะ ใช่ปะ ผมต้องเข้าไปมันโดนโดนมันหักคอดิ มันมีอะไรแก้ทางมีน้ำมันพืชมีน้ำมันแก๊สโซลีนแถวนี้ไหม อืมไม่ใช่ Resident Evil ดิ อืมใช่ไหมผมต้องเข้าไปต้องโดนให้มันแอะแอะใช่ปะเนี่ยฮะ ใช่ไหม อย่า เจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่านะ ฮะ โอ้ย เวนเอ้ย โอ้ยยังไม่ตกใจแล้วนะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเวอร์ชัน prototype ของเกมที่มีชื่อว่า Rootman มนุษย์รากไม้ก็ถือว่าเป็นเกมเวอร์ชัน demo ผมจะเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน demo แล้วกันนะครับที่มีความน่าสนใจนะครับในด้านการปูเนื้อเรื่องนะฮะคือเขาไม่ได้มี dialogue หรือว่า monologue มาอธิบายนะครับว่าเราเป็นใครมาจากไหนมาทำอะไรเขาจะให้เรารู้ด้วยการที่เราเข้าไปในเกมปุ๊บก็จะเห็นว่าเอ้ยเรามากับรถตำรวจนะครับเราก็น่าจะเป็นตำรวจแล้วก็การที่เราเป็นตำรวจเนี่ยเราก็จะต้องมาตรวจสิ่งผิดปกตินะครับซึ่งน่าจะได้รับรับแจ้งมานะจากชาวบ้านหรืออะไรก็ตามพอมาถึงเนี่ยเราก็จะได้รู้นะครับว่ามันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งแต่สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมเนี่ยก็คือการที่เกมเนี่ยมีการนำเสนอผ่านในรูปแบบของเป็น Bodycam นะครับก็คือเป็นกล้องติดตัวซึ่งในการทำเกมรูปแบบนี้เนี่ยมันก็จะเน้นเรื่องของความสมจริงนะครับของกราฟิกเกมซึ่งก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับมีความน่ากลัวแล้วก็มีเสียง ambient มีสิ่งแวดล้อมบรรยากาศต่างๆในเกมที่ทำออกมาและมีความเข้ากันเนี่ยก็สามารถสร้างอรรถรสให้เราเล่นแล้วก็มีความอินในเกมได้ส่วนเรื่องราวในเกมเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่มีเรื่องราวนะครับอาจจะเป็นเวอร์ชั่นแค่ต้นแบบนะครับว่าทำมาประมาณนี้นะฮะเหมือนเขาอาจจะยังไม่ได้มีไอเดียนะครับว่าจะไปเขียนเรื่องราวพล็อตประมาณไหนอะไรยังไงนะฮะมีแค่ว่าน่าจะเป็นคอนเซปต์ที่ชื่อน่าจะเอามาจากชื่อของเกมเลยก็คือ Rootman นะครับน่าจะเกี่ยวข้องกับป่านะครับซึ่งอาจจะเป็นสัตว์ประหลาดที่อยู่ในป่าอะไรตรงนี้หรือเปล่านะผมก็ไม่ทราบเหมือนกันแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะมีโอกาสได้เล่นเกมเต็มไหมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Rootman เวอร์ชัน Prototype ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมด้วยนะครับก็หวังว่าจะชอบกันนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าจะคอมเมนต์พูดคุยติชมเป็นกำลังใจให้กันก็ได้นะครับผมแล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ให้การสนับสนุนผ่านช่องทาง Super Thanks กันเข้ามาด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ